สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกของป้อมสังเกษตรสร้างชีวิตนะฮะวันนี้ป้อมสังพาเพื่อนๆนั้นเข้าชมแปลงนะฮะข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ตอนอายุประมาณ หกสิบ วันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆได้ยินทุกคนเนาะนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่มาชมย้อนหลังด้วยนะครับ ป้อมสังหาหายห่างหายออกไป จากการลงคลิป YouTube พอสมควรเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ป้อมสังจะต้องคอยดูแลควบคุมดูแลแปลงที่เป็น ช่วงถอดดอกของข้าวโพดเมล็ดพันธุ์นะฮะเป็นนั้น แทบจะกระดุกกระดิกไม่ได้เลยนะฮะมันต้องคอย concentrate หรือว่าคอยใกล้ชิดกับแปลงข้าวโพดเม็ดพันธุ์เลยทีเดียวนะฮะเพื่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวป้อมสังสลับกล้องแล้วพาดู ต้นข้าวโพดนะฮะครับผม อันนี้เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับที่อายุประมาณหกสิบวันนะครับแล้วก็ตอนนี้ชาวบ้านกำลังวางแผนที่จะ ตัดต้นตัวผู้นะครับนะฮะสังเกตง่ายๆคือว่าต้นตัวผู้นะฮะที่สามารถที่จะตัดได้นั้นตัว ตัวผู้ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งนะครับนะฮะจริงๆไม่จำเป็นต้อง ต้องรออ่ารอที่จะครบอายุ เจ็ดสิบวันนะครับเราก็สามารถที่จะ เข้าไปตัดได้เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะนะครับอันนี้เกษตรกรเข้ามาดูแปลง <laughs> นะครับเพื่อนๆนะ นะฮะ ดูสภาพต้นดูสภาพโดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะ ดีทีเดียวนะฮะแล้วก็ดินที่นี่เนี่ยนะครับเป็นดินค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะนะครับเพื่อนๆให้ดูด้านล่างของต้นด้านล่างของ ข้าวโพดเนาะพื้นข้าวโพดเนาะมันจะมี ดินผสมสีขาวด้วยนะฮะนะครับมีส่วนผสมของหินนะครับค่อนข้างจะเดาได้เลยนะฮะว่า มีแคลเซียมเยอะเนาะนะครับนะฮะ นั้นต้นที่นี่ก็จะค่อนข้างจะใหญ่และรากจะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนนะนะครับแปลงนี้นะครับ เคยมีประวัติได้ผลผลิตของข้าวโพดเม็ดพันธุ์อยู่ที่หนึ่งตัน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่เนาะ นะครับนะฮะพาชมนะครับ อันนี้คือแปลงข้าวโพดเม็ดพันธุ์นะครับนะฮะ ที่ปลูก ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆนะก็ยังเห็นร่องรอยเนาะทั้งหนอนแล้วก็แมลงปีกแข็งที่กัดกินนะฮะนี่ฮะ อันนี้เป็นพวกแมลงปีกแข็งนะครับ นะฮะแล้วก็ จะพาเพื่อนๆชมดูว่า ไหม มีเพี้ยไฟหรือเปล่านะฮะเราก็จะการดูก็คือ แหวกดูเนาะ ว่ามีเพี้ยไฟหรือเปล่านะฮะนะครับไม่มีนะฝักนี้นะครับ ไปดูตรงนี้นะครับ ไม่มีเพี้ยไฟนะครับ นะครับ ไม่มีเพี้ยไฟนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับเราพยายามเน้นในเรื่องของการควบคุมเพี้ยไฟค่อนข้างจะหนักพอสมควรเนาะ ให้พ่นกันประมาณ สามถึงห้า วันครั้งนะฮะ ในการป้องกัน กำจัดเพี้ยไฟนะฮะนะครับ นะฮะ มีหลายคนถามนะครับว่าเออ เอ่อคุณป้อมซังเพี้ยไฟเนี่ยที่กาญจนบุรีเขาใช้อะไรเป็นหลักๆนะฮะเพี้ยไฟที่นี่นะฮะการควบคุมเนี่ยเขาจะใช้หลักๆเนี่ยนะฮะ พื้นฐานเลยอย่าขาดน้ำเนาะคือพยายามเลี้ยงน้ำโดย โดยตลอดเนาะนะฮะอย่าให้ดินแห้งนะครับนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงน้ำแล้วนะฮะดินไม่แห้งแล้วนะครับแต่ยังมีเพี้ยไฟคอคอยรบกวนเราตลอดเนี่ยนะครับก็แนะนำให้ใช้ตัวโพวาโดเนาะนะครับโพโมโดนะครับ มาพ่นนะครับ ตัวอื่นป้อมจังไม่รู้จักนะครับรู้จักแต่โพวาโดนะฮะอันนี้ตัวอะไรครับ อ่าเต่าทอง โอเคนะครับโพวาโดนะฮะก็เป็นซองเล็กๆนะฮะปกติเราจะใช้ประมาณสี่ซองนะครับ นะฮะสี่ซองต่อ น้ำสองร้อยลิตรนะครับอันนี้เป็นถังนะครับที่ผสมนะครับ สี่ซองต่อน้ำสองร้อยลิตรนะฮะพ่นนะฮะ นะครับส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่จะเน้นการพ่นตอนเย็นนะครับ พ่นตอนเย็นๆนะครับนะฮะ นะแปลงนี้ค่อนข้างจะสูงเนาะนะครับ สองแปลงนี้ดินจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดินนี้ฝั่งนี้จะหินเยอะเนาะฝั่งนี้ดินเยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้นจะมีความเสมอที่ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ นะ การปลูกแบบนี้ที่นี่นะฮะเน้นการ ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ นะฮะเป็นสายน้ำหยดนะครับ นะฮะระยะ ระหว่างสายอยู่ที่เก้าสิบเซนติเมตรฮะโดยประมาณนะครับ เก้าสิบเซนติเมตรนะฮะ เกษตรกรที่นี่ไม่ไม่ค่อยนิยมตัดสายเนาะเพื่อนๆดูเดี๋ยวป้อมจังจะพาทัวร์ <laughs> นะครับ สายตัวนี้เนี่ยฮะปกติเขาก็จะตัดได้เนาะ เนาะแต่ว่า เขาจะพับมาเลยฮะแล้วก็โยงมาเลยครับ ปื๊ดตรงนี้มาเลยเนาะนะเหตุผลที่ทำอย่างนี้เนาะนะครับอันนี้ก็ ขมวดขมวดขมวด นะครับเหตุผลที่ทำอย่างนี้เพราะว่าเกษตรกรนั้นล้อมตัวผู้ด้วยเนาะนี่เป็นแนวตัวผู้ ฟืดอย่างเงี้ยฮะขาวๆฮะนะครับก็จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีสายพาดนะ สายพาดเก็บนะครับเก็บโคนของตัวผู้ด้วยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นการทำข้าวโพดเมล็ดพันธุ์นี้ป้อมตังเน้นว่าจะต้องละเอียดอ่อนพอสมควรนะครับนะฮะเพราะว่าราคารับซื้อ ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะ พื้นที่พื้นที่สองแปลงนี้เนาะ นะครับ ทั้งสองแปลงซ้ายขวานะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ด้วยกันนะครับเพื่อนๆฮะ ยี่สิบ ไร่ด้วยกันนะฮะแต่แปลงนี้ ยังไม่เจอปัญหาเรื่องหนอนนะครับนะฮะ ไม่มีปัญหาเรื่องหนอนเนาะ ก็ ก็ค่อนข้างที่จะสบายใจได้ครับนะฮะ นะฮะเพี้ยไฟเราก็ไม่ไม่เจอเนาะ นะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ก็พ่นยา ควบคุมตามโปรแกรมตลอดเวลานะครับเพื่อนนะ นะครับ โอเคครับ อันนี้คือแปลงข้าวโพดเมล็ดพันธุ์เนาะนะครับ ในเขตกาญจนบุรีนะครับ ในช่วงอายุ ประมาณ เจ็ดสิบ วันด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคิดว่าน่าจะประมาณสัก สอง หรือ สาม วันนะครับ เกษตรกรก็จะทำการตัดแถวตัวผู้นะฮะที่เป็นดอกทั้งหมดเลยนะฮะที่เป็นดอกสีขาวๆเนี่ยนะฮะตัดออกไปนะฮะแล้วเดี๋ยวร่องมันก็ มันจะเป็นร่อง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 เป็นล็อกๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป้อมสั่งช่วงนั้นเดี๋ยวป้อมสั่งจะพาทัวร์อีกทีนะครับเพื่อนครับโอเคนะครับถ้าเพื่อนท่านไหน มีคำถามนะฮะต้องการ ต้องการที่จะทราบนะฮะในรายละเอียดบางขั้นตอนนะที่ยังไม่เข้าใจเข้าใจเนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อนครับโอเคนะครับแล้วจะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ